Happy birthday to บุบบิบ Happy birthday to บุบบิบ Happy birthday Happy birthday
อย่าล่อตาล่อใจ
Happy birthday to บุบบิบ เอ้ย ไม่มองเลยเหรอ เฮ้
เห่าคนหน้าบ้าน
เว้ย
เห่าคนหน้าบ้าน
เว้ย เฮ้ย นั่งรอก่อนสิ
เฮ้ย เฮ้ย นั่ง
นั่ง
สั่งให้มากิน
กิน โอ้โห
ป้าช่วยจับตัวกันนี่
เออ
ช่วยจับได้ นี่ไง นี่ไงบอกแล้วคุณครู
อร่อย
นั่ง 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 นั่ง
ทำไมจะขู่ทำไม
กิน
มันเลื่อนไปเลื่อนมา
โอ้ย
มึงพูดเที่ยแข่งจังวะนะ เฮ้ย กันนะ
เห็นปะ
อุ้ย นึกว่าไม่กัด
กรอบๆ
นึกว่าจะกินไปทั้งหมด
โอ้ย เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
ใช่เหรอ แต่มันอยู่ข้างนอกนานแล้วนะ มันกัดได้ เห็นปะ ถ้ามันหัก
ได้
แต่มันจะง่ายวะ ถ้าความจริงน่าจะให้มันกัดไปจะได้นี่ฟันมันด้วย
มันกัดได้แต่มันจะเลื่อนอ่ะ
อ่ะ
ไม่มองอีกแล้ว ขอมือก่อน มือ
เห็นแล้ว
ทางนู้น ทางนี้ ขอมือ แอะ ขอมือ นั่ง
นั่ง ขอมือ ขอมือ
นั่ง
กิน
วันเกิดกูแท้
ๆ กูบอกมึง
สั่งกูเยอะเหลือเกิน
Enjoy.